สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักของป้านาทุกท่านนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เรามาบอกเล่าพูดคุยกันถึงเหรียญ เหรียญกษาปณ์ที่ระลึก หกสิบเอ็ด วาระนะคะ คือ สิบบาทสองสีนะคะ ที่เราเรียกกันนะนะคะเนี่ยค่ะเหรียญสิบบาทสองสี เรามาพูดคุยกันถึงอันดับเหรียญที่ คือจะแยกออกมาเป็นสองอย่างนะคะสองอย่างคืออันดับเหรียญหายาก หายาก แต่ราคาไม่แพงนะคะ ผลิตน้อยอะค่ะ เหรียญที่ผลิตน้อย ผลิตหนึ่งล้านเหรียญแต่ราคาไม่สูง ส่วนเหรียญที่ผลิตเยอะมากผลิตถึงห้าล้านเหรียญแต่ราคา สูงได้รับความนิยมสูงมากราคาแพงนะคะค่ะ อันดับ แรกเรามาพูดถึงเหรียญที่ผลิตน้อยก่อนนะคะ ผลิตน้อยหนึ่งล้านเหรียญนะคะ ติดอันดับ หายากหนึ่งในสิบนะคะ อันดับหายากอันดับผลิตน้อยหายากหนึ่งในสิบนะคะ ไม่ไม่ใช่ยอดนิยมนะคะ ต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่หายากค่ะ ไม่ใช่เหรียญยอดนิยม ไม่ใช่เอ่อยอดฮิตยอดนิยมนะคะหนึ่งจะเป็นเอเปกนะคะจำนวนผลิตหนึ่งล้านเหรียญ เอเปกหนึ่งล้านเหรียญราคาซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะคะเนี่ยค่ะเหรียญเอเปกนะคะ ผลิตหนึ่งล้านเหรียญสองค่ะแปดสิบเพชรนะคะ เอาเรียกกันที่ชื่อย่อที่เราเรียกกันนะคะง่ายๆแปดสิบเพชรนะคะจำนวนผลิตนะคะหนึ่งล้านเหรียญราคาซื้อขายอยู่ที่ ห้าสิบถึงแปดสิบ บาทนะคะ ต่อมาค่ะแปดสิบสี่เพชรค่ะเนี่ยค่ะ แปดสิบสี่เพชรนะคะ จำนวนผลิตหนึ่งล้านเหรียญค่ะซื้อขายกันอยู่ที่ห้าสิบถึงหกสิบ บาทค่ะ ราคาไม่สูงเลยใช่ไหมคะจำนวนผลิตหนึ่งล้านเหรียญเท่านั้นเองค่ะหกสิบพัทค่ะเนี่ยค่ะจำนวนผลิตหนึ่งล้านเหรียญนะคะ ซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณ ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทค่ะ โดยประมาณนะคะ ต่อมาค่ะกรมบัญชีกลาง กรมบัญชีกลางเนี่ยค่ะจำนวนผลิตหนึ่งล้านเหรียญนะคะ ซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทค่ะ ภานุค่ะ เนี่ยค่ะ ภานุรังสีนะคะจำนวนผลิตนะคะหนึ่งล้านเหรียญนะคะ ราคาซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ บาทค่ะ โดยประมาณนะคะ ต่อมาค่ะคมนาคมเป็นวาระสุดท้ายของเหรียญสิบบาทสองสีค่ะ คมนาคมคือเขาออกมาล่าสุดนะคะ เอ่อเหรียญ จึงยังหาไม่ยากนะคะ จำนวนผลิตนะคะหนึ่งล้านเหรียญราคาซื้อค่ะเขาออกมาเมื่อปีห้าห้าค่ะ รุ่นสุดท้ายเลยนะคะ ปีสองห้าห้าห้าค่ะ คมนาคมนะคะเอ่อราคาซื้อขายอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ บาทค่ะ โดยประมาณนะคะ ต้องให้ราคาสูงเขานิดนึงค่ะ เราเราจะไม่ด้อยค่าเหรียญเราค่ะ เหรียญเราต้องแพงค่ะนะคะ คมนาคม วาระที่แปดนะคะที่หายากนะคะเป็นโรงพยาบาลกลางค่ะโรงพยาบาลกลางป้านาถเอาเหรียญไว้ไหนป้านาถหาไม่เจอโรงพยาบาลกลางราคาราคาซื้อขายกันอยู่ที่แปดสิบถึงหนึ่งร้อยบาทนะคะ เอ่อจำนวนผลิตสองล้านเหรียญค่ะโรงพยาบาลกลางนะคะ อันดับที่เก้าค่ะออมสิน เนี่ยค่ะ ออมสินจำนวนผลิตสองล้านเหรียญค่ะ ราคาซื้อขายอยู่ที่ประมาณ สองร้อยบาทค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยบาทโดยประมาณนะคะ อันดับที่สิบค่ะศิลปากรค่ะเนี่ยค่ะ หายากอันดับสิบนะคะไม่ใช่ยอดไม่ใช่ยอดนิยมไม่ใช่ราคาแพงนะคะหายากอันดับสิบค่ะกรมศิลปากรค่ะจำนวนผลิตสองล้านเหรียญค่ะซื้อขายอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงหนึ่งร้อยบาทโดยประมาณนะคะ เนี่ยค่ะ อ่าป้านาถพูดถึงเหรียญที่จำนวนผลิตน้อยหายากไปแล้วนะคะกลุ่มนี้จะเป็นเหรียญที่ผลิตน้อยหายากและกลุ่มนี้ที่ป้านาถแยกไว้นี่คือเป็นเหรียญที่ราคาแพง แต่หาไม่ยาก งงเนาะ ราคาอ่าเหรียญหาไม่ยากเหรียญหาง่ายเหรียญเจอทั่วไปเจอได้เยอะเลยมีขายกันอยู่ตลอดแต่ ราคาเขาแพง ราคาสูงค่ะ นะคะ เรามาพูดถึงเหรียญแรกเลยนะคะเหรียญแรกที่ยอดนิยมนะคะยอดนิยมราคาแพงสุดราคาซื้อขายกันนะคะราคาสูงสุดนะคะอยู่ที่นะคะเหรียญครุฑเนี่ยค่ะครุฑสิบบาทสองสีนะคะเป็นพระเอกตลอดกาลสำหรับป้านาถเลยนะคะราคาซื้อขายกันอยู่ที่สองถึงสามร้อยบาทค่ะเนี่ยค่ะสองพระองค์เนี่ยค่ะทุกคนชื่นชอบใช่ไหมคะเป็นที่นิยมเป็นที่เคารพศรัทธา เป็นความต้องการของนักสะสมและของประชาชนทั่วไปราคาเขาจึงสูงเขาจึงเป็นที่นิยมเป็นที่นิยมสูงสุดค่ะราคา เกือบถึงสามร้อยแล้วค่ะ นะคะครุฑ ต่อมาก็จะเป็น อันนี้ เลยนะคะเอเปกเอเปกนี่คือเขาด้วยความที่ ด้วยความที่เหรียญเขาหายากจริงๆค่ะ เขาหายากจริงๆเหรียญจึงมีราคาและก็มีความต้องการในนักสะสมสูงมากค่ะมีความต้องการเป็นอย่างสูงมากคือเอเปกเขาจำนวนผลิตนะคะหนึ่งล้านเหรียญจริงแต่ ช่วงที่มีงานมีการประชุมเอเปกที่กรุงเทพนะคะครั้งที่สิบเอ็ดนะคะ การประชุมเอเปกครั้งที่สิบเอ็ดนะคะ มีการนำเหรียญนี้ไปเป็นของชำร่วยแจกในงานประชุมนะคะเพราะฉะนั้นเหรียญนี้จึงเหลือไม่ถึงหนึ่งล้านเหรียญมาให้พวกเราได้สะสมกัน เพราะฉะนั้นความต้องการจึงสูงเหรียญจึงเป็นเหรียญหายาก ราคาแพงอันดับสองค่ะราคาราคาไม่หนีครุฑค่ะสองถึงสามร้อยบาทอะค่ะ นะคะ ต่อมาจะเป็นเหรียญที่แพง อันดับสามนะคะ พระพี่นาง พระพี่นางนี่จำนวนผลิตสองล้านเหรียญนะคะ แต่ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสองร้อย บาทค่ะ ค่ะแปดสิบพี่นางนะคะเนี่ยค่ะเหรียญนี้นะคะ ราคา แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทค่ะ ต่อมาออมสิน ออมสินก็มาทั้งเหรียญเป็นเหรียญหายากแล้วก็เป็นเหรียญราคาแพงนะคะ ออมสินจะอยู่ติดสองอันดับเลย อออมสินจำนวนผลิตนะคะสองล้านเหรียญนะคะ ราคาซื้อขายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาทค่ะ ออมสิน ออมสินนี่ก็แพงนะคะ หายากเหมือนกันนะ ค่อนข้างหายากนะคะ ต่อมาราชบัณฑิตค่ะ ราคาแพงอันดับที่ห้านะคะ ราชบัณฑิตสถานเนี่ยค่ะ จำนวนผลิตสองล้านเหรียญนะคะ ราคาซื้อขายอยู่ที่ประมาณนะคะแปดสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ราชบัณฑิตสถานนะคะ ด้วยความได้รับความนิยมสูงค่ะ ราคาแพงนะคะ ต่อมาค่ะ โรงพยาบาลกลางป้านาถหาตัวอย่างไม่เจอโรงพยาบาลกลางนะคะ จำนวนผลิตสองล้านเหรียญค่ะ ราคาซื้อขายอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ค่ะ อีกอันดับหนึ่งคือนี่ค่ะ พระพิฆเนศนะคะ ราคาซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณ ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาท ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ โดยประมาณนะคะ แปดสิบ เนี่ยค่ะ เหรียญที่ผลิตเยอะนะคะ อย่างเช่นครุฑน่ะป้านาถเห็นเขาลงขายอยู่ตลอดเลยนะคะ ในเพจในกลุ่มในอะไรเงี้ยค่ะ จะมีลงขายอยู่ตลอดแต่ราคาเขาก็จะ ไม่ไม่เคยต่ำไม่เคยลงไปจากนี้เลยนะคะ สองร้อย ถึงสามร้อย บาทค่ะ ส่วนเอเปกนี่หายากจริงๆค่ะ น้อยมากที่จะมีคนลงขาย ถ้ามีคนลงขายนะคะป้านาถเห็นนะตามเพจนะคะ ลงขายแป๊บเดียวเองค่ะก็ปิด ค่ะ เพราะคนคนต้องการ เขารู้อยู่แล้วนะคะ ว่าเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญหายากจริงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครเห็นนะคะเขาก็ต้องรีบซื้อไว้ก่อนเลยนะคะ อย่างเช่นป้านาถนะคะป้านาถเจอป้านาถก็ต้องรีบซื้อไว้ก่อนนะคะ เพราะเป็นเหรียญที่ ที่หายากอันดับหนึ่งเลย หายากที่สุดในบรรดาเหรียญสิบบาทสองสี ถ้าเรามีวาระอื่นแล้วเราไม่มีเอเปกแล้วก็จัดชุดหกสิบเอ็ดวาระไม่ได้อะเนาะ แล้วยังไงเหรียญที่หายากถ้าเราเจอเราก็ต้องเก็บไว้ก่อนใช่ไหมคะเนี่ยค่ะป้านามาแนะนำให้ให้ให้เป็นข้อคิดนะคะ ว่าเหรียญผลิตน้อย ราคาถูกเหรียญผลิตเยอะราคาสูงค่ะ ควรจะเก็บอันไหนก่อนดีนะคะค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ป้านาขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ หวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับนักสะสมมือใหม่บ้างนะคะ ไม่มากก็น้อยค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ